เอาขอเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ มาหลายเพลงบ่มีอะไรวันนี้บอกรักฉันสามีเลย มาถึงวันนี้ เอาเกียรติบ่อยเรียกมาเถิด มาเต็มหน้า ที่มัน
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นของช่วง Entertainment นะคะ ก็คือช่วงสนุกสนานนั่นเองนะคะ ซึ่งสักครู่นี้นะคะเป็นช่วงของพิธีการนะคะ ขอขอบพระคุณท่านคุณครูกมลวรรณดวงอ่อนนามนะคะ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงเรียนผดุงนารีนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะท่านได้ดำเนินรายการในช่วงพิธีการนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ทางคณะผู้บริหารท่านนำโดยท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะคุณครูแล้วก็บุคลากรโรงเรียนผดุงนารีของเรานะคะ ก็จะมีการแสดงส่งมอบความสุขความเซอร์ไพรส์ให้ผู้เกษียณแล้วก็ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในบริเวณหอประชุมแห่งนี้นะคะ ทุกท่านคะเส้นทางสู่หลักชัยร้อยใจมามุทิตาในวันนี้นะคะ เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะ พร้อมที่จะรับชมการแสดงนะคะ พร้อมที่จะรับฟังการแสดง ขอเสียง FC ท่านผอหน่อยค่ะ ขอเสียง FC ท่านผอค่ะ ท่านผอคะ FC เยอะมากค่ะ ประมาณ 8 ล้านเดซิเบลค่ะท่านผอคะนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ทางคณะผู้บริหาร คณะคุณครูแล้วก็บุคลากรของโรงเรียนผดุงนารีนะคะ พร้อมที่จะรังสรรค์ความสุข ความสนุกสนานส่งต่อมายังทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในหอประชุมแห่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านนะคะก็จะได้รับความสุขรับความสนุกสนานกลับไปนะคะ ทุกท่านคะณเวลาต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะได้พบกับนักร้องเสียงดี หนุ่มหน้ามนพีรดลเหล่าสมบัติและทีมงานคุณภาพค่ะ
ความรักและความผูกพันของชาวกรมท่าฟ้า มีความยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด วินาทีต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน พบกับการแสดงอันน่าตื่นตาตื่นใจ ในบทเพลงที่มีชื่อว่า รักฉันนั้นเพื่อเธอ นำแสดงโดยผอ.พีรนนท์ รองภักดี รองปรีชา รองพรณภา ครูจันเพ็ญ ครูฉัตรลดา ครูนิพารัตน์ ครูดุสิต ครูปิยนาถ ครูศรียวน ครูจิตรา ครูดนัย ครูพิมพ์วิไล ครูชดาสา ครูจุไลรัตน์ ครูกมลวรรณ ครูสาวนิช ครูอุดร ครูสิทธินนท์ ครูนาตยา และครูดัชนี ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
จะแสนไกลไกลเพิ่งได้มาสู่ขอบฟ้าแสนไกล ไม่เพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมันและฉันไม่เคยหวั่นต่อความ ขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์ก็บ่อยจะสู้ทน ดุจดังภูเขาหรือจะไป ต่อลมพ้นฟ้า จะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอย คู่ใจ เก็บรักไว้คงมัน เวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเป็นเดียวอยู่เสมอ ยังถึงวันที่เธอ รัก เพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ตอนเต้นจริงอาจจะไม่เหมือนตอนซ้อม ขอบคุณนักแสดงทุกท่านครับ จะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย วันคืน มาเป็นผู้จัน รักไม่คงมัน เวลาถือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งทุกวัน ที่เธอกับฉันทำรักกับรักเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ว่าเป็นความสุขสำหรับท่านผู้เกษียณทั้งสี่ท่านครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีพร้อมด้วยกรรมการบริหารโรงเรียนผดุงนารีนะคะในชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อว่ารักฉันนั้นเพื่อเธอค่ะ